สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่แอน Channel นะคะ อยู่ที่ร้านไก่ทอดยี่สิบบาทนะคะ นี่ค่ะมาดูขั้นตอนการเอาไก่ใส่กระทะนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ไก่ใส่กระทะนะคะ ลูกค้าก็มารอไม่ขาดสายเลยค่ะ ทุกคนดู นี่ค่ะ นี่คือเป็นวิธีการทอดที่อร่อยนะคะทำให้ไก่อร่อยค่ะ ทุกคนดูค่ะ อันนู้นก็ เจ๊เจ้าของร้านก็กำลังตักไก่นะคะ ลูกค้ามารอกันเยอะเช่นเคยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะ เคล็ดลับในการทอดไก่ให้อร่อยนะคะ ทุกคน ถามกันมาเยอะนะคะว่าเป็นไก่ส่วนไหนนะคะ เป็นทุกส่วนเลยนะคะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทอดกันเห็นๆเลยนะคะ เอาขึ้นอีกแล้วนะ เอาขึ้นอีกแล้วนะคะ ถาดหนึ่งนะคะ ลูกค้ามากันแต่หัววันเลยนะคะ ทุกคน ดูค่ะ อืม พี่เขากลัวมันกระเด็นใส่ลูกค้านะคะ เขาก็เลยเอา ฝาถัง รองนะคะ นี่ค่ะ ใครที่กำลังรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแดนแม่แม่แอน Channel ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะช็อตนี้เป็นการทอดไก่นะคะ ทุกคน ให้เห็นเต็มๆเลยนะคะ สองกระทะนะ พี่เขาก็เก่งนะคะ ไก่ไม่ไหม้กระทะนะ แล้วก็คนคนคนค่ะ ถ้าน้ำมันทั่วถึงมันก็ไม่ไหม้กระทะนะคะ นี่ค่ะ ตักไก่ ไก่เขาก็จะหมักใส่แป้งใส่เครื่องเทศนะคะ เป็นสูตรของทางร้านนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ไก่ทอดยี่สิบบาทตลาดนัดวัดประดู่นะคะ มากันแล้วนะคะ ทุกคน นี่เขาก็จะดูนะคะว่า ชิ้นไหนใหญ่มากก็จะตัดนะ มันจะสุกไม่ทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวมันไม่สวยหรือว่าไม่อร่อยเนาะ นี่ค่ะ ทอดกันสองกระทะใหญ่ๆเลยค่ะ น้ำมันนี่เปลี่ยนใหม่ทุกวันนะคะ เคล็ดลับความอร่อยก็คือเปลี่ยนน้ำมันทุกวันใช่ไหมคะพี่ <laughs> อ๋อค่ะ วันหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะ พี่เขาไม่ใช้ซ้ำนะ ไก่ถึงออกมาอร่อยนะคะ แล้วก็หอมด้วยนะ ก็จะมีหมูกระจกเช่นเคยละค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะ ต่อแถวกันตอนนี้เลยนะคะ ตรงนี้มันเป็นทางเข้าค่ะทุกคน มันก็เลยไม่ค่อยสะดวกมากเท่าไหร่นะ ลูกค้าก็หลบหลบรถด้วย นี่ค่ะ ที่เขาก็ใช้ไฟพอประมาณนะคะ ไฟกลางๆ ไก่มันจะได้ไม่ไหม้เกินไป มันพอดีนะ นี่ค่ะ ก็จะคอยช้อนเอาพวกกากที่เศษๆ พวกกระเทียมพวกอะไรนี่แหละค่ะ ออกนะ ไปอีกแล้วค่ะ กระทะหนึ่ง ถาดหนึ่งนะคะ จะเป็นพวกกึ๋นนะคะ พวกตับพวกกึ๋น นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเอาไก่ใส่กระทะ นี่ค่ะ ช็อตเด็ดนะคะ ลูกค้ามารอกันเต็มเลยค่ะ ก็จะคอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ แป้งมันจะไม่ได้ติดกระทะ มันก็จะไม่ไหม้ นี่ค่ะ ช็อตนี้ให้ดูเต็มๆเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนเห็นนะคะ เป็นวิธีการที่ทอดไก่อย่างที่ดีนะคะ ไก่ทอดยี่สิบบาทตลาดนัดวัดประดู่ค่ะ พุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะทุกคน ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนนะคะ
ตลาดนั้นไม่ปิดหรอกนี่เขาปิด
ร้านพี่เขาอยู่ใกล้ๆทางเข้าตลาดเลยค่ะ ลูกค้าก็จะมารอกันเยอะนะคะ สั่งทีก็คนละสองสามห่อนะคะ
เข้าใจนะไม่มาร้อน ได้กันไปแลกที่กัน
นี่ค่ะ อยากให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ การทอดไก่นะ พี่เขาทอดอย่างชำนาญนะคะ ทุกคน เขากะว่า โอเคแล้วไม่ติดกระทะแล้ว เขาคนไปสามสี่รอบนะคะ เขาก็ไปช่วยภรรยาเขาตักไก่นะคะ ห่อไก่นะ
ไว้ฝากพ่อค้าแม่ค้าร้านไหนไว้นะครับ เราจะมาบอกลูกค้าแกหน่อยแล้วลูกค้าชอบชอบ
นี่ค่ะ
อยู่ที่แม่ค้านี่หรือเปล่า อยู่ก็ แม่ค้าเดินนะแม่ค้าก็สวยๆนะครับ
กันเรื่อยๆนะ
อ่านะครับเจอร้านแล้วนะครับตั้งแต่คนที่บอกครับ นี่คือคนไทยกับคนไทยถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
รู้เป็นก่อน
ฮะ ร้านไหน ร้านที่บอกนะครับว่าร้านนี้ไม่ทำอะไรบอกไปเลยครับนะครับทำความสะอาดหลอดไฟโคมไฟนะครับแล้วก็เอา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ละบ้านก็จะ แล้วแต่เราจะสั่งนะคะ เราจะสั่งเป็นไก่อย่างเดียวก็ได้นะ เป็นข้าวเหนียวสิบบาทห้าบาทก็ขายนะคะ นี่นะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะทุกคน ลูกค้าก็มาไม่ขาดสายนะ มารอกันเต็มเลยนะคะ มากันเรื่อยๆแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ <coughs> ให้ทุกคนเห็นช็อตเด็ดนะคะ การทอดไก่ให้อร่อยนะคะ เอาขึ้นอีกแล้วนะคะ ถ้าขึ้นไปเมื่อกี้จะหมดอีกแล้วค่ะทุกคน ว่าลูกค้ามาเยอะมาก ไม่ขาดสายนะคะ รอบละสิบยี่สิบคนนะ ทอดจนแก๊สหมดเลยทีเดียวนะคะ พี่ก็ก็จะคอยช้อนเอาพวกกากดำๆนะคะออก
โดนผมทีแล้วผมก็มึงจะไป ผมเรียกมัน
นี่ค่ะ มาดูช็อตเด็ดนะ อันนี้เป็นกึ๋นเป็นตับนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มไฟขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันจะทำให้สุกทั่วถึงนะ ไก่ก็จะไม่คาวนะคะ อร่อย รับรองได้เลยนะคะ ดูจากสังเกตดูจากลูกค้านะ ไม่ขาดสายนะคะ นี่เลยค่ะ พี่เขาก็จะเอาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่เร่งรีบเท่าไหร่เนาะ เพื่อจะให้ไก่สุกทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็อร่อย นี่เป็นเทคนิคหรือเคล็ดลับดีๆนะคะ จากคุณพี่เขานะคะ
นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ทำกระเป๋าสตางค์ตกหล่นไว้หลายวันแล้วนะครับเน้นว่าหลายวันแล้วนะครับ
นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ก็จะตัดเอานะคะ
นะครับแม่ค้า
ให้มันสุก
ได้นะครับมาขายไว้ที่ชานละคารของตลาดนะครับตั้งหลายวันแล้วนะครับ
เท่าเทียมกันนะคะ
เป็นของท่านใด
คลิปนี้นะคะให้ดูช็อตเด็ดนะคะในการทอดไก่นะ
ของปัญหา เขาเดือดร้อนของอะไรต่างๆนะครับเราก็มีให้นะครับ นะครับเป็นของลูกค้าท่านใดก็มาแวะขอดูได้ที่ ประชาสัมพันธ์ของตลาดเลยนะครับ นะครับก็ประกาศให้ทราบนะครับทางท่านลูกค้านะครับก็นะครับ ทีมงานเราก็นะครับไม่มีอะไรตอบแทนลูกค้านะครับเพียงแต่ ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าตลาดเราของกินของสดของสำเร็จต่างๆนะครับ จำหน่ายขายกันทุกวันนะครับจำหน่ายขายกันทุกวันนะครับเนาะ เช้าได้ผ่านไปนะครับเห็น ตามห้างร้านซุปเปอร์ต่างๆโอ้โหนะครับขายสินค้ากันแล้วแล้วก็น่าใจหายนะครับครับบางท่านก็ไม่จำเป็นก็ ของสำเร็จของกินกักตุนกันไว้แต่บางท่าน นะครับวันนี้ลูกค้าก็มาบอกแล้วนะครับนะว่าสินค้าไม่เพียงพอนะครับ
อันนี้เป็นกลืนเป็นตับนะคะทุกคน
พรุ่งนี้นะครับเราแน่นอนครับวันนี้ลูกค้าเดินมาไม่ทันเลยนะครับต้องกราบขออภัยเลยนะครับ
กลืนตับนี่ถ้าทอดไม่ดีมันก็จะคาวนะคะ
นะครับเราไม่ได้ตระหนกนะครับนะครับสินค้าเรามีจำหน่ายกันทุกวันนะครับพ่อค้าแม่ค้าพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านไข่ร้านหมูนะครับร้านของสดต่างๆนะครับสินค้าเราเอามาให้เพียงพอกับลูกค้านะครับ
มันต้องให้สม่ำเสมอนะให้ไฟสม่ำเสมอมันถึงจะ อร่อยนะคะ เพราะไก่เราก็ไม่คาวนะ
นะครับวันนี้พ่อค้าแม่ค้าไม่ใช่ขาดทุนอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าลูกค้าบางท่านสถานที่อื่นเขาหยุดกันนะครับหยุดหลายๆที่นะครับก็ทำทำให้สินค้าที่เตรียมมาก็เลยไม่เพียงพอนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้แน่นอนครับสินค้าไม่ต้องกักตุนกันครับเรามีไว้บริการท่านพ่อบ้านแม่บ้านอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่ประชาสัมพันธ์ให้ทราบเราให้เอาวิกฤตมาเป็นโอกาสนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเราช่วยกันดูแลลูกค้าเราอย่างที่บอกอย่างที่กล่าวนะครับเราคนไทยด้วยกันช่วยกันดูแลนะครับ นะครับ สินค้าของสดของสำเร็จต่างๆมีครบครันแน่นอนครับนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเราก็จะเพิ่มจำนวนมาให้มากขึ้นนะครับ
นี่ค่ะ ช็อตเด็ดที่ทุกคนอยากเห็นกันนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเราไม่ลืมกันนะครับของกินของสำเร็จต่างๆนะครับเราเน้นว่า
ไก่ลงกระทะนะ
เราเร่งให้ลูกค้าสะอาดนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่แอน
ทำความสะอาดร้านให้สะอาดด้วยแล้วก็
Channel ด้วยนะคะ
ค้าขายเราก็ใส่แมสนะครับใส่แมสเรา
สวัสดีค่ะ